ไร่ละ 1,000 บาทถูกโอนตรงเข้าบัญชีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่มีการปรับปรุงแล้วก็ส่งข้อมูลให้กับทางธนาคารธกสในการส่งข้อมูลขึ้นสถานะนะคะ ว่าส่งข้อมูลแล้ว ตั้งแต่เที่ยงคืนที่ผ่านมาค่ะ เงินชาวนาไร่ละ 1,000 บาท ถูกโอนตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรชาวนาแล้วนะคะสำหรับคนที่แจ้งปลูกจัดชุดตรวจสอบสำเร็จแล้วก็ผ่านสถานะการประชาคมเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีการติดประกาศ ส่งข้อมูลให้กับทางธนาคารธกสที่ 29 สิงหาคม 2568 ยินดีด้วยค่ะ ตั้งแต่เที่ยงคืนธกสโอนเงินเข้าบัญชีให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาแล้ว ใครมีแอปพลิเคชัน BAC Mobile ก็จะสามารถทราบผลได้ทันที ใครที่เข้าไปตรวจสอบนะคะ ผ่าน chungho.inbc.com ก็จะได้รู้ได้ทันทีว่าเงินเข้าแล้ว ส่วนใครที่เช็คผ่านบัตร ATM หรือว่าปรับสมุดบัญชีไปตรวจสอบได้เลยนะคะ แล้วก็มีแผนการจ่ายเงินผ่านหน้าเคาน์เตอร์มาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ เช้านี้ค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวนาทางภาคอีสานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ เลย อุดรธานี นครพนม สกลนคร หนองบัวลำพู ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ชัยภูมิ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ แล้วก็ศรีสะเกษเงินถูกโอนตรงเข้าบัญชีแล้วนะคะ แต่ไม่ได้รับทุกคนนะคะ ได้รับเฉพาะคนที่สถานะเปลี่ยนส่งข้อมูลให้กับทางธนาคารธกส เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่มีสถานะเปลี่ยนนะคะ ติดต่อที่เกษตรอำเภอในพื้นที่ของท่านแล้วก็ส่งข้อมูลเตรียมรับการโอนเงินค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ